สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ พามาเปิดโมเดลธุรกิจของบริษัทฮั่วฟงรับเบอร์ไทยแลนด์จำกัดมหาชน บริษัทกำลังเข้าสู่การเติบโตนะคะ จากเทรนด์ของลูกค้าหลักก็คือยุโรป ได้มีการปรับเปลี่ยนพาหนะนะคะ ที่เป็นการเข้าสู่ Green Energy ค่ะเป็นรถจักรยานมากขึ้น ก็ทำให้บริษัทนั้นได้รับออเดอร์เข้ามาอย่างมากทีเดียวค่ะ ในช่วง สาม ปีนี้ออเดอร์นั้นจะเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่ง เท่าตัวนะคะ นอกจากนี้บริษัทก็ยังมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ด้วย จากเดิมนะคะที่บริษัทนั้นเป็นเพียงโรงงานที่ผลิตยางนอกยางในรถจักรยาน แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ค่ะกำลังเพิ่มหน่วยธุรกิจที่เป็น trading นะคะ ก็คือขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเดิม โดยผ่านทางอีคอมเมิร์ซมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าจะมองยาวไปถึงการเติบโตในอีก ห้า ปีข้างหน้า บริษัทกำลังเข้าสู่โมเดลของการผลิตมอเตอร์ไซค์ที่เป็น อี วี นะคะ ซึ่งจะเป็นต้นแบบในรูปแบบการทำรายได้แบบใหม่ด้วยค่ะ เราไปติดตามกลยุทธ์นี้จากผู้บริหารกันค่ะ
สามปีต่างนะเราจะมีหนึ่ง core business ของเรา เราจะเติบโตจาก จักรยานอันนี้เราจะต้องผลิตหนึ่งเท่า แล้วก็สองที่ของเราเราจะ evolve จากโรงงานมาถึง trading ด้วยเลยครับ แล้วก็สาม เราจะมีเข้า ตลาด อี วี ด้วยเลยครับที่ตลาด อี วี นี่เราอันนี้จะเป็น scale จะใหญ่ ใหญ่มากเลยครับตั้งแต่สร้างถึงประมาณสอง สองปีแล้วเราจะมองเห็นที่ยอดขายน่าจะต้องไม่ต่ำกว่า หกพัน ล้านเลยครับ ที่บริษัทเราชื่อฮวาฟง Rubber นะแต่ว่าจริงๆเราจะไม่ใช่ทำ rubber อย่างเดียวนะครับ โอเคเราจะมีเอ่อตรงตรงนี้จะเป็น rubber อย่างเดียวแต่ว่าอนาคตนะเราจะเป็นมีอย่างอื่นที่มาแทนเลยครับเราจะมองมองบริษัทเรา เราจะเป็น provider ของ เอ่อ movement solution เลยครับทุกอย่างที่เกี่ยวกับ movement เราจะไม่ใช่โรงงานอย่างเดียวเราจะมีเอ่อเราจะมี value จากยี่ห้อของเรา จาก channel ของเรา อ๋ออันนี้เราจะทำอย่างนี้เราก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นใช่เราก็แต่ว่าโรงงานก็เป็น core business ของเราเราก็จะ maintain เราก็จะขยายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วอันนี้ก็ตรงตามที่เทรนด์ของตลาดจักรยานที่ตรงนี้ปูมอยู่อยู่ที่ทางโลกเลยครับอันนี้ก็เป็น เอ่อทุกคนก็ เราก็อยากได้ช่วยช่วยอ่า sustainability ของ environment ของเราเราก็จะได้ลด carbon footprint อ่าทุกคนก็จะใช้จักรยานแต่ว่าเราก็ยินดีที่เราก็จะได้ช่วยเอ่อที่ของทางโลกที่เอ่อ
อืม
environment ของ the earth เราเราก็จะช่วยได้เลยเราก็ยินดีเป็นอย่างนี้เลยครับลูกค้าของเราส่วนมากก็เป็นอันดับแรกอยู่ในตลาดเลยอยู่ในโลกเลยครับเหมือนเอ่อที่เราก็จะมี ที่ใหญ่ที่สุดผลิต ยางนะทางโลกเลยอันนี้ก็เป็นลูกค้าของเราที่ใหญ่ที่สุดที่ขายจักรยานที่ใหญ่ที่สุดทางโลกเลยอันนี้ก็เป็นลูกค้าของเรา ในประเทศกับตลาดที่ Southeast Asia ส่วนมากจะเป็นมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ตรงนี้ผมที่เอ่อ growth ของมอเตอร์ไซค์จะช้ากว่าหน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าถ้าฝั่งจักรยานโอ้อันนี้ เราก็จะของเราจะเราจะแผนของเรานะปีหน้าต้องเกิดตัวอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะมีธุรกิจใหม่เราจะมี business unit ใหม่ที่จะทำ trading มาเราเหมือนเมื่อกี้ที่พูดถึงอ่าเราจะมี สินค้าอย่างอื่นที่เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เข้ามาอันนี้จะช่วยยกขายเยอะมากเลยครับที่มีสามสินค้า main หลักเลยหนึ่งก็เป็น lubricant เลยน้ำมันเครื่อง สองจะเป็นยาง ยางยนต์ของเราเลยครับสามก็เป็นแบตเตอรี่ ที่ต้องการอันนี้เป็นสามอย่างที่ turnover สูงสุดเลยครับเราก็จะเข้ามาตอนนี้เราเรามีเรามียางนอกอยู่แล้วยางนอกยางในอยู่แล้วครับแล้วตอนนี้เรากำลังจะมีออกสินค้าใหม่เป็น lubricant ของยี่ห้อของเราผ่าน channel ของเราเลยครับแล้วแบตเตอรี่เรามีมีตลาดมีออกมา test แล้วด้วยครับเราก็มีส่งออกไปถึงประเทศอื่นที่ Southeast Asia เลยครับ อันนี้แต่ว่าอีกสองสองสินค้านี้เลยที่อยู่ในอนาคตเราจะเป็นเราจะเป็นมี
อืม
growth เยอะมากเลยครับ ที่ตอนนี้ลูกค้าหลักส่วนมากก็มาจากฝรั่งเศสกับอิตาลีครับ ก็มันเป็นสองประเทศนี้เลยเขาก็จะเป็นที่ประเทศที่ เอ่อเขาจะให้ ให้ คนอยู่ในประเทศเขาใช้จักรยานเยอะขึ้นแล้วเขาเขาเขาจะค่อยๆลด อ่าลด รถยนต์ลงให้ให้คนจะไม่ค่อยใช้รถยนต์เลยเขาจะเอาเอ่อลด carbon footprint ของเขาเองครับอันนี้ก็จะเป็น global trend อยู่แล้วครับทุกที่จะทำเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมว่าอีกกี่ปีเมืองไทยเราก็จะเป็นอย่างนี้ก็มีโอกาสเป็นอย่างนี้แล้วครับ เอ่อแต่ว่าถ้ามาถึงถึงเวลาที่เมืองไทยเราจะทำเป็น e-bike เราก็จะเป็น player อยู่นี่นะครับเอ่อเราอันนี้เราก็มีมีแผนอยู่นะครับแล้วตอนนี้ที่ฝั่งที่นู่นก็เหมือนเมื่อกี้มียกตัวอย่างที่ของปารีส เขาจะ รถที่จอดรถรถมาเราเขาจะเปลี่ยนจากที่จอดรถเขามาเป็นเป็นจักรยานเลนเลยเป็นจักรยาน ออกซึ่งที่ให้ทุกคนเอาที่ใช้จักรยานมาจากสะดวกเลยเขาก็เมื่อก่อนจักรยานจะเป็นไลฟ์สไตล์เลยแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่แล้วตรงนี้จักรยานจะเป็น commute tool เลยครับเขาจะทุบแล้วตรงนี้ก็มีโควิดมาช่วยเลยทุกคนเมื่อก่อนเขาจะยังมีที่คุณจะใช้ mass เอ่อ transportation เขาจะไม่ใช้แล้วเขาก็จะเอามาคิด
อืม
e-bike เอามาเทมเลยครับอันนี้เทรนจะเป็นอย่างนี้เราก็มองแล้วลูกค้าของเราเขาก็จะมีออเดอร์มาให้เราล่วงหน้าประมาณสามปีแล้วครับ แล้วที่ตลาดของเราจะไม่ใช่ยุโรปอย่างเดียวเราส่งไปถึงยุโรปประกอบที่นู่นแต่ว่าก็มี ส่งมาขายมาถึงเอเชีย ผมว่าเทรนก็จะเหมือนโอเคถ้าเอ่ออีกอีกห้าปีถ้ายุโรปค่อยๆเล่นแล้วแต่ว่าเทรนนี้ก็จะมาถึงเอเชียเลยครับ
อืม อืม
ผมว่าอันนี้ก็เหมือนถ้ามองเป็นยุโรปอย่างเดียวผมว่านะห้าปีนี่จะเป็น
อืม
growth เดียวมากแต่ว่าห้าปีหลังผมว่าน่าจะ growth น่าจะก็เป็นอีกมีเราก็จะมี growth มาจากเอเชียมาช่วยเลยครับ เราจะเป็น service provider เราจะไม่ใช่ ถ้าตั้งแต่ต้นใช่เราจะเราจะเราจะผลิต bonus อี วี ของเราเองแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็จะ open system ให้ทุกคนเลยคนอื่นที่เขาจะสนใจเขาก็ใช้ system ของเรา เราจะได้ unify ที่เอ่อแบตเตอรี่ ทั้งทั้งประเทศเลยเราก็จะใช้เป็นหนึ่ง standard แค่นั้นอันนี้จะได้อันนี้ที่ user เขาจะได้ใช้ง่ายขึ้นด้วยครับ
อืมค่ะ
เขาไม่จำเป็นซื้อมอเตอร์ไซค์จากเราเขาซื้อที่ที่คนอื่นก็ได้ที่เขาสนที่เขารุ่นไหนที่เขาเลือกเองเลย
อา
แต่ว่าเราจะเป็น
ค่ะ
service provider สองสองปีกว่าๆเนาะที่เราเพิ่งเพิ่งเอ่อทีมบริหารใหม่เข้ามา เราก็จะมีประหยัด ต้นทุนเยอะมากเลยครับเราก็จะ control อ๋อเรา control เราจะมีเรามีประหยัด cycle time cycle time ของเราเรามาประหยัดประมาณเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
อืม
อันนี้ cycle time ถ้าเราเราประหยัด cycle time เราก็ช่วยเอ่อ direct labor ที่เอ่อแรงงาน utility แล้วค่าเสื่อมทุกอย่างก็จะ
อืม
ต่ำลงมา
อื
unit cost ก็ต่ำลงมาอ๋ออันนี้ก็เราอันนี้จะช่วย
ม อืม
ช่วยเอ่อ margin ของเราด้วยเลยครับ เราก็อีกอย่างก็เป็นที่เราก็จะ control เรื่องน้ำหนักด้วยน้ำหนักจะช่วยเอ่อเอ่อ ต้นทุนของ raw mat ของเราก็จะต่ำลงแต่ว่าเราพูดถึงเราประหยัด ต้นทุนแต่ว่าจะไม่กระทบกับคุณภาพเลยครับอันนี้เราก็อยู่ใน tolerance ของคุณภาพที่เราตั้งไว้อยู่แล้วครับ เราก็จะมีโอกาสขายให้ถูกกว่าเราไม่ใช่เราเราขายถูกกว่าจะเป็นที่เราจะมีโอกาสเข้าไปที่ตลาดเราไม่เคยเข้าก็เหมือนอินโดปากีสถานเมื่อก่อนเรา แข่งกับ คู่แข่งของเราไม่ได้อยู่แล้วเขาจะมีมาจากจีน ที่ถูกมากเลยเราแข่งกับแต่ว่าตรงนี้ของเราแข่งได้แล้วครับเราก็จะมีบางบางอย่างบางสินค้าของเราเราก็ส่งกลับไปเมืองจีนด้วยเลยเราขับไปจีนเลย แสดงว่าของเรา คุณภาพ ของเราดีกว่าเมืองจีนอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อก่อนที่เป็นปัญหาที่ต้นทุนแต่ว่าตรงนี้ต้นทุนเราก็แข่งกับเขาได้แล้วครับ เราก็อันนี้ก็เป็น
อืม
positive cycle เลยเราก็จะ เรายิ่งประหยัดต้นทุนเราจะยิ่งกำไรเยอะแต่ว่ายิ่งกำไรเยอะเราก็จะมีโอกาสที่เข้าไปตลาดอีกเลยตลาดที่กว้างกว่าอีกเลยครับเอ่อจุดแข็งของเราผมว่าก็ นี่ตลาดของเรานะตลาดของเราก็เป็นที่ตลาดที่เข้ามายากอยู่แล้วหรอก ที่คู่แข่งของเรา คู่แข่งของเราส่วนมากเขาจะมี สินค้าหลายอย่างเลยเขาจะมีเป็น พี ซี อาร์ Passenger Car Radius เขาจะมีเขาจะเขาจะ ไม่มีใครจะเป็นโฟกัสที่ สองล้ออย่างเดียวเลยครับเราจะเป็นที่บริษัทเดียวที่โฟกัสที่สองล้ออย่างเดียวตอนนี้ที่เราจะมีลงทุนใหญ่ก็เป็นที่เมื่อกี้บอกแล้วที่เราจะผลิต ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ เยอะขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยางจักรยาน อันนี้จะอันนี้จะเยอะขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณผมว่า เอ่อที่ของ อยู่ที่ประมาณ น่าจะประมาณสี่ร้อยล้าน
อืม
เราก็แต่ว่าเราก็จะมีลงทุนเรามีแผนที่จะลงทุนภายในน่าจะภายในปีนี้ได้ที่อ่าโซลาร์แผงด้วยครับผมตั้งแต่ต้นมาถึงตรงนี้เลยเราก็พูดถึงที่ของเรานะเราจะเป็นบริษัทที่ เราก็อยู่ใน ตลาดที่เป็น green เป็นเอ่อเราก็เป็น green company เราก็มองเป็นอย่างนี้เลยนะออกตลาดของเราก็เป็นอย่างนี้เราก็ตอนนี้ก็เป็นปีนี้เราจะอ่าลงทุนโซลาร์แผง โซลาร์แผงนี่ก็ดีนะอันนี้ก็เราก็ยินดีที่มี เราก็มีเอ่อ privilege จาก บี โอ ไอ เอามาช่วยเลยอันนี้ อาร์ โอ ไอ ก็อยู่ที่ประมาณสี่ปีเองเนาะ
อืม
อันนี้ผมว่าอันนี้ก็เป็นลงทุนพดที่ไล่มีกำไรเราก็เราก็ช่วยประหยัด carbon footprint ด้วยเลยครับ สามปีต่างนะเราจะมีหนึ่ง core business ของเรา เราจะเติบโตจาก จักรยานอันนี้เหมือนเมื่อกี้บอกแล้วอันนี้เราจะต้องผลิตหนึ่งเท่า ต้องมากกว่าหนึ่งเท่าที่เป็นเท่ากับตรงนี้นะครับ แล้วก็สองที่ของเราเราจะ evolve จากโรงงานมาถึง trading ด้วยเลยครับอันนี้ที่เราจะเหมือนเมื่อกี้บอกเราจะมี สินค้าที่ไม่ใช่เราผลิตเองเอามาขายใช้ channel ของเรามาขายเราก็ไม่ใช่ขายตาม conventional นะเราก็จะขายออนไลน์อันนี้เป็น e-commerce เลยครับ เราก็สาม เราจะมีเข้า ตลาด อี วี ด้วยเลยครับที่ตลาด อี วี นี่เราอันนี้จะเป็น scale จะใหญ่ ใหญ่มากเลยครับใหญ่มากเลยครับอันนี้ผมมองมองเป็นอยู่ที่ scale ถ้า ได้สร้างเสร็จแล้ว ถ้าตั้งแต่สร้างถึงประมาณสอง สองปีนะเราจะมองเห็นที่ยอดขายน่าจะต้องไม่ต่ำกว่า หกพัน ล้านเลยครับ อันนี้จะเป็น อี วี นะครับ อันนี้แต่ว่า อี วี เราเราจะมองเห็นที่ปีสองพันยี่สตาร์ทจากปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ อันนี้จะเป็นแผนของเราที่ที่ประมาณสาม สามปีนี้เลยครับ
การที่บริษัทฮั่วฟงรับเบอร์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนนะคะเป็นบริษัทที่ผลิตยางนอกยางในรถจักรยานแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์รายใหญ่ของประเทศไทยแล้วก็เป็นบริษัทลูกที่มีแม่อยู่ที่ไต้หวันด้วยนะคะกูรูทั้งสองท่านนั้นจะประเมินมูลค่าแล้วก็โมเดลการทำธุรกิจอย่างไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะเรามาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัทฮั่วฟงรับเบอร์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนกันนะคะเขาเป็นผู้ผลิตยางนอกยางในรถจักรยานยางนอกยางในรถจักรยานยนต์แล้วก็เป็นรถขนส่งขนาดเล็กด้วยนะคะหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่นะคะวันนี้เราจะวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของเขาให้ฟังกันนะคะจากดรนิเวศเหมวชิระวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่าและดรวิสิตองค์พิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจจะเป็นบริษัทที่ไม่ค่อยมีข่าวเท่าไหร่นะคะแต่ว่า
ครับ
ในแง่ของผลประกอบการเขาก็ดูว่าจะน่าสนใจนะคะมีการเติบโตที่ดีทีเดียวอะค่ะและโดยเฉพาะโมเดลธุรกิจของเขานะคะก็มีความเฉพาะเจาะจงทีเดียวค่ะดรวิสิตมองจุดแข็งเขาสำหรับฮั่วฟงคืออะไรบ้างคะ
เอ่อ HFT เนี่ยนะครับฮั่วฟงไทยแลนด์เนี่ยนะครับก็คืออาจจะต้องดูเรื่องเกี่ยวกับหนึ่งการเติบโตยอดขายรถจักรยานยนต์ภายในประเทศนะครับก็คือสัดส่วนภายในประเทศเนี่ยเกือบ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับปีนี้การเติบโตรถจักรยานยนต์เนี่ยถือว่าดีนะครับถึงว่าภาคการเกษตรไม่ดีแต่ว่าภาคเรื่องเกี่ยวกับอีคอมเมิร์ซอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าดีขึ้นนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับก็คือว่าการเติบโตยอดขายของรถจักรยานทั่วโลกนะครับเพราะว่าบริษัทเนี่ยขายสัดส่วนการส่งออกรถจักรยานเนี่ยยางรถจักรยานเนี่ยเกือบประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าอาจจะต้องวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับยอดขายรถจักรยานยนต์ภายในประเทศนะครับรวมทั้งสัดส่วนการใช้รถจักรยานทั่วโลกนะครับ นั่นคือสองปัจจัยหลักอันที่สามเนี่ยต้องวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันในอุตสาหกรรมนะครับเนื่องจากเขาส่งยางรถจักรยานทั่วโลกเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือก็เป็นอะไรที่เรียกว่าหลายประเทศอื่นก็สามารถส่งไปส่งออกไปได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศจีนอินเดียหรืออินโดนีเซียเนี่ยที่ส่ง ออกยางรถจักรยานทั่วโลกเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยก็คือ ผลการแข่งขันอุตสาหกรรมเนี่ยจะสะท้อนเข้าไปอยู่ในตัวเลขทางการเงินนะครับ
อืมถ้าจะดูจากบริษัทของเขาที่เขามีแม่อยู่ที่ไต้หวันเนี่ยค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของเขาในการที่เขาจะเอ่อรับออเดอร์มารวมไปถึงการที่จะส่งออกไป คือกำลังการผลิตเขาเนี่ยกับเรื่องของการส่งออกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นจุดแข็งไหมคะ
ครับการที่ว่าบริษัทแม่เป็นบริษัทจดทะเบียนที่ไต้หวันเนี่ย มีผลประโยชน์ในในในสองสามเรื่องนะครับอันที่หนึ่งก็คือเรื่องเครื่องหมายการค้านะครับบริษัทสามารถใช้เครื่องหมายการค้าของบริษัทแม่ได้นะครับอันที่สองเนี่ยนะครับเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีการผลิตนะครับหรือเทคโนโลยี assistant ต่างๆนี้นะครับเพื่อที่จะช่วยเรื่องการผลิตของบริษัทนะครับฉะนั้นต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับก็คือเป็นจุดที่ทำให้บริษัทเนี่ยสามารถมียอดขายที่เรียกว่าปีหนึ่งนะครับอยู่มาสัก สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อย ล้านนะครับถ้าสังเกตนะครับว่าก็คือว่าถ้าวิเคราะห์พวกฟงอีกอันหนึ่งเนี่ยปัจจัยอันหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับการบริหารต้นทุนการบริหารราคายางนะครับจะมีบางช่วงนะครับที่ราคายางตกไปบริษัทก็จะมีกำไรจากการที่เรียกว่า ราคาวัตถุดิบที่ลดลงแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าบางช่วงราคายางเพิ่มขึ้นนะครับก็อาจจะมีเรียกว่า margin อาจจะลดลงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะมี time lag นะครับฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับว่าการมีการมีเรียกว่าบริษัทแม่นะครับเป็นบริษัทข้ามชาตินะครับแล้วมีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยจะทำให้บริษัทสามารถใช้เครื่องหมายการค้าของบริษัทแม่รวมทั้งใช้เทคโนโลยีการผลิตของบริษัทแม่ได้ครับก็คือว่ายอดขายภายในประเทศนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเติบโตดีนะครับอันที่สองเนี่ยนะครับก็คือ แนวโน้มการ ใช้จักรยานทั่วโลกนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็มีแนวโน้มที่มากขึ้นนะครับซึ่งทั้งสองอันนี้ส่งผลต่อการใช้ยางรถยนต์และยางรถจักรยานครับปีนี้บริษัทได้ผลประโยชน์จากค่าเงินด้วยนะครับค่าเงินบาทค่าเงินบาทอ่อนเนี่ยจึงทำให้รายได้ที่เป็นเงินบาทเพิ่มขึ้นด้วยนะครับฉะนั้น นั่นคือเหตุผลทำไมว่าปีนี้ ทั้งยอดขายเอ่ยทั้งวอลลุ่มเอ่ยนะครับรวมทั้งเรื่องมาร์จิ้นต่างๆเนี่ยของบริษัทดีขึ้นครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาประเมินมูลค่าหุ้นของคุณวิสิตกันนะคะ เรียนถามอาจารย์นิเวศนะคะ อาจารย์ค่ะไม่แน่ใจนะคะสำหรับฮั่วฟงรับเบอร์ไทยแลนด์นะคะ อาจารย์ ได้มีการ มองไหมคะ เนื่องจากว่าเขาอาจจะดูเป็นบริษัทที่ดูไม่ค่อยออกข่าวเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าโมเดลธุรกิจของเขาอาจารย์มองว่ามันน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยางเนี่ย นะ ทำถุงมือโอ้โห กำไรเพิ่มบานเลยนู่นนี่ใช่ไหม สองปีเนี่ยช่วงโควิด เรามาดูตัวเลขก็ชัดเจนนะครับว่า margin น่ะ margin อยู่ๆจากประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มาเกือบทุกปีเลยทรงๆ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดอ่ะ อยู่ๆปีนี้เพิ่ม สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
margin สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม <coughs> margin กระโดดมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันกระโดดขึ้นมาไม่ได้หรอกครับถ้าคุณไม่ใช่เป็น product ที่มันแบบมีแบรนด์เนมนู่นนี่ตั้งราคาได้กำไรดีนี่เป็นคือ commodity margin มันเพิ่มได้เพราะว่าบางทีอยู่ๆ demand มันพุ่งพรวดขึ้นมาราคายางปรับตัวนู่นนี่ทำให้ราคายางล้อรถยนต์อะไรยางล้อเนี่ยจักรยานอะไรต่างๆขึ้นมา อะไรแบบนี้มันทำให้ margin มันเพิ่มถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ยบริษัทนี้ก็ไม่มีหนี้นะหนี้แทบจะไม่มี
ค่ะ
แล้วเขาก็อยู่มานานเขาเป็นบริษัทลูก แล้วเราต้องเข้าใจว่าบริษัทลูกของบริษัทแม่ที่เป็นที่เป็นอยู่ยิ่งอยู่เมืองนอกเนี่ย คือเป็นบริษัทที่คุณทำตามนโยบายแม่ แต่ราคาหุ้นขึ้นมาโอ้โหปีที่แล้วขึ้นมาเกือบ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากสามบาทเป็นห้าบาท ปีนี้กลายเป็นแปดบาทหกสิบ แต่แต่ก็ไม่ได้บอกว่าแพงแพงนะคือขนาดขึ้นมาอย่างนี้แล้ว พี อี ก็เก้าเท่าสิบเท่า
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็พอๆกัน
อือฮึ
เก้าเท่าสิบเท่าคือจะเป็นแบบว่าพูดตรงๆส่วนใหญ่ก็ซื้อกินปันผล
อืม
ปันผลก็จ่ายไม่ได้ดีมากก็โอเค สามเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ไม่เร็วก็ใช้ได้นะก็ลงทุนได้เรื่อยๆ
อืม
<laughs> เอาสรุปว่าอย่างนั้น
ค่ะ นะคะเดี๋ยวกลับมาประเมินมูลค่าหุ้นกับอาจารย์กันนะคะ
ครับครับ ครับ
นี้ไปที่ดรวิสิตนะคะ ประเมินมูลค่าหุ้นสำหรับฮั่วฟงเนี่ย มันจะต้องใช้วิธีการยังไงคะ ที่เราคิดว่าน่าจะยังเป็นหุ้นที่เห็น value ในอนาคตแล้วก็ให้ราคานะคะ
ผมจะใช้ dividend yield นะครับ dividend yield ของเขาเนี่ยอยู่ประมาณ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปีนี้นะครับดูจากการคำนวณต่างๆเนี่ยก็ถือว่าราคาปัจจุบันเนี่ยถือเป็น fairly price นะครับสำหรับ สำหรับนะครับ บริษัทฮัวฟง HFT นะครับที่เป็นลักษณะเป็น commodity ครับ
อืม ค่ะ ฉะนั้นกลุ่มอุตสาหกรรมเขา พี อี โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เท่ากว่าๆของเขานี่อยู่ที่สิบ
ใช่ครับ
เท่าแต่คุณวิสิตก็ใช้วิธีการประเมินจาก
ครับผมครับ
Dividend Yield ด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ
ค่ะค่ะ
ครับตัวอุตสาหกรรมเนี่ยเนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีที่ดีของเขานะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ต้องจับตาดูคือยอดขายรถจักรยานยนต์ในประเทศของปีหน้านะครับซึ่งตรงนี้จะมีผลต่อความต้องการใช้ยางรถจักรยานยนต์จุดแข็งอย่างหนึ่งของบริษัทก็คือหนี้สินต่อทุนต่ำมากนะครับอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
ศูนย์จุดสองสี่ เท่านะครับหมายความว่าคือบริษัทเนี่ย ใช้ equity financing นะครับก็คือว่า แทบจะไม่มีหนี้สินเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือว่าในภาวะที่ ที่กำไรดีๆเนี่ยปันผลก็อาจจะตามกำไรขึ้นไปครับ
ค่ะคุณวิสิตขาเรื่องของค่าเงินบาทมันมีส่วนทำให้ผลประกอบการเขาดีขึ้นมากแค่ไหนคะ
ครับเนื่องจากว่าเขาส่งออกเนี่ยร่วมๆประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนการอ่อนค่าค่าเงินบาทเนี่ยนะครับส่งผลต่อรายได้ของบริษัทและส่งผลต่อ gross margin นะครับ
อ๋อค่ะ
จะสังเกตนะครับว่าในไตรมาสสามเนี่ยเงินบาทอ่อนสุดนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับไตรมาสหนึ่งและสองนะครับฉะนั้นเป็นไปได้นะครับว่าในไตรมาสสามเนี่ยบริษัทก็ได้ประโยชน์อานิสงส์รายได้ที่เพิ่มขึ้นจากค่าเงินบาทที่อ่อนลงครับ
อืมค่ะแสดงว่าตอนนี้เขาได้สามเด้งเลยนะคะมาจากเรื่องของวัตถุดิบก็คือราคายางที่ปรับสูงขึ้น demand ที่มีมากขึ้นนะคะก็เรามีเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าด้วยแปลว่าเขาส่งออกประมาณสักหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะอาจารย์นิเวศค่ะถ้านักลงทุนนะคะอยากจะลงทุนในฮั่วฟงรับเบอร์ไทยแลนด์เนี่ยค่ะอาจารย์มีคำแนะนำอะไรไหมคะในเรื่องของการพิจารณาปัจจัยต่างๆเพื่อตัดสินใจในการลงทุนค่ะ
ก็เอาเป็นว่าปันผลอะไร <laughs> ปันผล แต่ค่อนข้างมั่นคงใช้ได้เพราะว่าเขาก็มีตลาดแน่นอนมีอะไรแน่นอนอยู่มานานละใช้ได้กำกำกำไรก็ดีนะกำไรใช้ได้อะไรทุกอย่างดีหมดอ่ะ ก็เอาเป็นว่าใช้ได้ละไม่แพงต้องลงทุนแบบเนี่ย ปันผลจะเป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งโค้ชก็อาจจะหวังได้นิดหน่อยไม่ไม่ได้มากหวังว่ามันจะโตเติบโตไปเรื่อยๆใช่ไหม ครับ
ค่ะเอาละค่ะสำหรับเป็นการวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัทฮั่วฟงรับเบอร์ไทยแลนด์จำกัดมหาชนนะคะก็ทั้งสองท่านมองนะคะว่าเป็นธุรกิจที่อิ่มตัวแล้วก็มีการแข่งขันแบบสมบูรณ์นะคะเป็นธุรกิจที่อยู่ปลายน้ำของอุตสาหกรรมที่เป็นเรื่องของยางนะคะเพราะว่าวัตถุดิบที่เขาใช้ก็เป็นวัตถุดิบที่มาจากยางเท่านั้นจึงอยู่ใน community นะคะอย่างอาจารย์นิเวศก็บอกนะคะฉะนั้นเรื่องของการดูกำไรเนี่ยให้ดูในส่วนของความผิดปกติของอุตสาหกรรมยางโดยรวมด้วยนะคะรวมไปถึง demand ด้วยแล้วก็เป็นบริษัทที่ส่งออกด้วยนะคะคุณวิสิตก็บอกให้ไปติดตามดูเรื่องของค่าเงินบาทค่ะเขาก็ได้รับผลดีทั้งหมดเลยนะคะสามเรื่องที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะแล้วต้องติดตามในเรื่องของยอดขายของรถจักรยานยนต์ในปีหน้าด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะดรนิเวศแล้วก็ขอบคุณดรวิสิตที่มาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจให้เราฟังกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
นี่ครับ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะรายการ Business Model นะคะเป็นรายการที่จะเป็นเข็มทิศให้กับคุณผู้ชมนะคะในการที่เราจะไปวิเคราะห์กิจการเพื่อที่เราจะสามารถเลือกลงทุนในหุ้นที่มีคุณภาพแล้วก็เห็นการเติบโตได้จากการวิเคราะห์โมเดลธุรกิจนี้นะคะแล้วก็ติดตามกันได้เป็นประจำค่ะทุกวันพุธนะคะ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ดิฉันเนาวรัตน์เจริญประพินลาไปแล้วนะคะเราพบกันใหม่วันพุธหน้าค่ะสวัสดีค่ะ